การสร้างความสุขในชีวิตด้วยหลักธรรมพุทธศาสนา ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความท้าทาย หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าความสุขคือสิ่งที่ห่างไกลจากตัวเอง ความเครียด ความวิตกกังวล ความเหนื่อยล้าจากการทำงาน และการตระหนักถึงข้อจำกัดต่างๆที่เราต้องเผชิญ ทำให้เรารู้สึกว่าอาจจะไม่มีวันที่เราจะสัมผัสได้ถึงความสงบสุข หรือความพึงพอใจที่แท้จริงได้เลย บางครั้งเราอาจจะคิดว่าความสุขจะมาจากการได้สิ่งต่างๆที่เราคาดหวัง หรือการหลีกหนีจากความทุกข์ที่รุมเร้า แต่นั่นอาจเป็นแค่ความสุขชั่วขณะที่ไม่ยั่งยืน ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าใจและรับรู้ถึงธรรมชาติของชีวิต ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่พระพุทธศาสนาได้สอนเราไว้ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่มาจากการแสวงหาสิ่งภายนอก ไม่ได้อยู่ในการตามหาความสำเร็จ หรือการหลีกหนีจากความทุกข์ แต่เกิดจากการเข้าใจตัวเองและธรรมชาติของชีวิต การปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และการฝึกฝนใจให้มีความสงบภายใน เมื่อเราสามารถตระหนักรู้ในทุกขณะของชีวิต เราจะพบได้ว่า ความสุขนั้นไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราไล่ตาม แต่คือการรับรู้และการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่กับเราในปัจจุบัน การที่พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวว่า ความสุขคือการเดินทางที่ไม่ได้มาจากมีสิ่งต่างๆ แต่เกิดจากการเข้าใจและปล่อยวาง นั่นคือคำสอนที่เราควรนำมาพิจารณาในการใช้ชีวิต เพราะเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้ แต่เราสามารถควบคุมท่าทีและมุมมองที่เรามีต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ หากเราสามารถปล่อยวางความยึดติด ความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง หรือความทุกข์จากอดีต เราจะสามารถสัมผัสความสงบและความสุขที่เกิดจากภายในจิตใจของเราเอง การที่จะไปสู่ความสุขนั้น พุทธศาสนาได้ให้หลักธรรมที่สามารถนำไปปฏิบัติและฝึกฝนในชีวิตประจำวันได้จริง และเมื่อเราปฏิบัติตามหลักธรรมเหล่านั้น เราจะพบว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากการแสวงหาสิ่งภายนอก แต่คือการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต การฝึกสติ การปล่อยวาง และการฝึกสมาธิที่ช่วยให้เรามีจิตใจที่มั่นคงและสงบ แม้ในขณะที่เราต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือความยากลำบาก ในบทความนี้ เราจะมาค้นหาคำตอบจากหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ว่าด้วยความสุขจากภายใน และวิธีการใช้ธรรมะในการดำเนินชีวิตให้เต็มไปด้วยความสงบและความหมาย โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก เพื่อให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ความสุขจากการปล่อยวาง หรือการไม่ยึดติด พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราปล่อยวางสิ่งต่างๆที่ไม่จำเป็น และไม่ยึดติดกับความต้องการ หรือความคาดหวังที่เกินไป ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการรู้จักปล่อยวาง และยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต ในสมัยหนึ่ง มีอาจารย์ท่านหนึ่ง เดินทางผ่านป่าเพื่อไปยังวัดในเมืองใกล้ๆ ระหว่างทางท่านพบกับช้างป่าตัวหนึ่งที่ติดอยู่กับดักที่มีเชือกพันอยู่รอบๆขา ช้างตัวนั้นพยายามจะดิ้นหลุดออกจากกับดัก แต่เชือกกลับทำให้มันยิ่งติดขัดมากขึ้น พระอาจารย์เห็นเช่นนั้น จึงเข้าไปใกล้ช้างแล้วพูดว่า เจ้าต้องปล่อยวางความพยายามที่จะหนีกับดัก เพราะยิ่งดิ้นขึ้นมากยิ่งทำให้เจ้าติดขัดมากขึ้น เมื่อช้างเงียบและหยุดดิ้น พระอาจารย์จึงช่วยทำการตัดเชือกออกจากขา จากนั้นช้างก็สามารถเดินออกจากกับดักได้อย่างง่ายดาย ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการปล่อยวาง จากความยึดติด สิ่งที่เราติดอยู่ในชีวิต อาจทำให้เรารู้สึกถูกขังหรือทุกข์ใจ แต่เมื่อเรารู้จักปล่อยวาง เราจะพบว่า เราสามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างสงบสุข มีความสุข โดยการที่เราใช้สติในการตัดสินใจ การรู้จักตนเองและการฝึกสติ การฝึกสติหมายถึงการตระหนักรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้น และไม่ปล่อยให้ความคิดหรืออารมณ์มากระทบกับจิตใจ เราควรฝึกสติให้เกิดขึ้นในทุกๆการกระทำและการตัดสินใจในชีวิต ครั้งหนึ่ง ในสมัยพุทธกาล มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่มักจะมีอารมณ์โกรธอยู่เสมอ เขาไปขอคำแนะนำจากพระพุทธเจ้า เรื่องวิธีควบคุมอารมณ์ พระพุทธเจ้าจึงถามเขาว่า ถ้าผู้คนมาต่อสู้กับเจ้าด้วยการชกต่อย เจ้าจะทำอย่างไร ชายหนุ่มตอบว่า แน่นอนว่าฉันจะป้องกันตัวเองและตอบโต้กลับ พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า เช่นเดียวกันกับอารมณ์โกรธ ถ้ามันเข้ามาในใจของเจ้า เจ้าก็สามารถเลือกที่จะไม่โต้ตอบ โต้กับมัน ไม่ต้องให้มันควบคุมใจของเจ้า ข้อคิดจากเรื่องนี้ การฝึกสติทำให้เราไม่ตอบสนองต่ออารมณ์ หรือความคิดที่เกิดขึ้นในใจโดยอัตโนมัติ แต่เราสามารถเลือกที่จะควบคุมการตอบสนองของเราในแต่ละสถานการณ์ได้ การทำความดีและการมีเมตตา การทำความดีและการมีเมตตาต่อผู้อื่น เป็นวิธีที่ช่วยให้เรามีความสุขจากการเห็นผู้อื่นมีความสุข และยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม มีพระภิกษุท่านหนึ่งที่ได้รับการขอร้องจากชาวบ้านให้ไปช่วยเหลือหญิงสาวที่ป่วยหนัก ซึ่งไม่มีเงินจ่ายค่ารักษา พระภิกษุท่านนั้นได้ไปเยี่ยมและทำการรักษาผู้หญิงด้วยความเมตตาและเสียสละ แม้ว่าผู้หญิงจะไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆให้ท่านก็ตาม เมื่อหญิงสาวหายจากโรค พระภิกษุท่านได้จากไปโดยไม่ต้องการอะไรจากหญิงคนนั้นเลย หลายปีต่อมา หญิงสาวคนนั้นเติบโตขึ้นมาเป็นแม่ของเด็กที่มีสุขภาพดี และชีวิตที่ดี เธอได้กลับมาหาพระภิกษุท่านเดิม และบอกว่า ท่านคือผู้ที่ให้ชีวิตใหม่แก่ฉันและครอบครัวของฉัน การกระทำความดีไม่จำเป็นต้องหวังผลตอบแทน เพราะความสุขที่แท้จริงมาจากการทำความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์และเมตตา ความสุขจากการยอมรับความจริง การยอมรับความจริงของชีวิต หมายถึงการเข้าใจและยอมรับว่าทุกสิ่งในชีวิตนั้นล้วนมีการเปลี่ยนแปลงและไม่มีอะไรที่เป็นของเราตลอดไป มีครั้งหนึ่งในอดีต ราชามีสวนไม้ไผ่ที่สวยงาม และพยายามปกป้องสวนแห่งนี้จากการทำลายของพายุ และการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ แต่ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเปลี่ยนแปลงในธรรมชาติได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พายุใหญ่พัดมาทำลายสวนไม้ไผ่จนเกือบหมด ราชาหมดหวังและเสียใจมาก พระอาจารย์ท่านหนึ่งได้มากับพระราชาและกล่าวว่า เจ้าจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่เจ้าทำได้คือการยอมรับและเรียนรู้ที่จะปรับตัวไปกับธรรมชาติ จากข้อคิดเรื่องนี้ การยอมรับความจริงของชีวิตทำให้เราสามารถเผชิญกับความทุกข์และความท้าทายด้วยใจที่มั่นคง ไม่ตกอยู่ในความทุกข์เกินไป และสามารถเรียนรู้จากความยากลำบากเหล่านั้นได้ การมีจิตใจที่สงบและมั่นคง การฝึกสมาธิช่วยให้จิตใจสงบและมีความมั่นคง ทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก พระภิกษุท่านหนึ่ง ฝึกสมาธิในป่า เพื่อจะวางความทุกข์ และได้สัมผัสถึงความสงบจากการนั่งนิ่งๆ วันหนึ่ง ขณะที่ท่านนั่งสมาธิอยู่อย่างสงบ ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างๆ ก็ถูกลมแรงพัดจนโค่นล้ม พระท่านไม่ตกใจหรือหวาดกลัว ท่านยังคงนั่งนิ่งๆ และไม่ยอมให้ความโกลาหลนั้น มีอิทธิพลต่อจิตใจของท่าน และเมื่อพายุสงบลง พระท่านได้กล่าวว่า เหมือนกับต้นไม้ที่โค่นล้ม ความเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราสามารถมีสมาธิและไม่หลุดจากความสงบของจิตใจได้ การฝึกสมาธิทำให้เราไม่ถูกกระทบจากอารมณ์หรือสถานการณ์ภายนอก จิตใจที่มั่นคงทำให้เราสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีสติและสงบ ในโลกที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนและความท้าทายมากมาย การค้นหาความสุขอาจกลายเป็นเรื่องที่ยากเย็น การวิ่งไล่ตามหาสิ่งภายนอก มองหาความสำเร็จและสิ่งที่วัดได้ แต่ลึกๆ เรากลับรู้สึกเหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างที่แท้จริง ความสุขที่เราได้อาจเป็นเพียงชั่วขณะ และในที่สุดมันก็หายไป หรือมันอาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเติมเต็มได้เลย ทั้งที่เรามีทุกสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องการ พระพุทธศาสนากลับมอบคำตอบให้เราอย่างเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการครอบครองสิ่งต่างๆ หรือจากสิ่งที่คนอื่นเห็นค่า แต่กลับมาจากการทำความเข้าใจธรรมชาติของชีวิต และการปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่นเดียวกับต้นไม้ที่ไม่ยึดติดกับใบไม้หรือดอกไม้ที่ร่วงหล่นไป แต่สามารถยืนหยัดได้แม้ไม่มีสิ่งเหล่านั้น การฝึกปล่อยวางเป็นหลักธรรมหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น เพราะเรารู้ว่า ไม่ทุกสิ่งในชีวิตคือสิ่งที่เราควบคุมได้ บางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ไปจากเรา การยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นทำให้เราทุกข์ใจ จึงช่วยให้เรามีอิสระจากความทุกข์ และสามารถมีความสุขได้ในทุกขณะ อีกทั้งการฝึกสติเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญ เมื่อเราฝึกสติ เราจะสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ ไม่หลงไปกับความคิดหรืออารมณ์ที่ผ่านเข้ามาในใจ เมื่อเราสามารถควบคุมสติ และรู้ตัวในช่วงเวลาของชีวิต เราจะไม่ถูกกดดันจากสิ่งรอบข้าง หรือความเครียดที่เกิดขึ้นจากอดีตและอนาคต แต่เราจะเห็นชีวิตที่แท้จริงในขณะนี้ ในขณะเดียวกัน การทำความดีและการแสดงเมตตา เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะพบความสุข เพราะเมื่อเราได้ให้ เราจะได้รับกลับมามากกว่าที่เราคิด ความสุขนั้นไม่จำเป็นต้องมาจากการรับสิ่งต่างๆ แต่การให้และทำดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้เรารู้สึกเติมเต็มความสุขให้เต็มมากขึ้น และที่สุดแห่งการค้นหาความสุขคือ การยอมรับความจริงของชีวิต เราไม่สามารถหลีกหนีความเปลี่ยนแปลงหรือความไม่แน่นอนได้ แต่เมื่อเรายอมรับและปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะสามารถรับมือกับความทุกข์และความล้มเหลวได้ดีขึ้น สิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่การหลีกหนีจากความทุกข์ แต่เป็นการเข้าใจและยอมรับมัน การฝึกสมาธิช่วยให้เราเข้าสู่ความสงบภายในจิตใจ เมื่อใดใจของเราสงบ เราก็จะเห็นโลกอย่างชัดเจนขึ้น เราจะไม่ถูกกระทบจากสิ่งต่างๆรอบตัว แต่จะมีสติและเข้าใจทุกการกระทำของเราอย่างลึกซึ้ง จิตใจที่มั่นคงจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ดี และไม่หวั่นไหวเมื่อเผชิญกับอุปสรรค ทั้งหมดนี้คือหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา ที่ช่วยให้เราหาความสุขจากภายในตัวเอง และธรรมชาติของชีวิต เมื่อเราฝึกฝนหลักธรรมเหล่านี้ เราจะพบว่าเราสามารถสร้างความสุขได้ในทุกๆขณะของชีวิต ไม่ต้องรอคอยสิ่งภายนอก หรือเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึง หรือยังไม่เกิดขึ้น แต่สามารถเติมเต็มความสุขในใจได้เสมอและทุกๆวัน